เจอกับบิวอีซูอีกแล้วครับ 49,000 ผ่อนเพียง 12,000 รุ่นไหนไปดูกัน มาพร้อมกับชุดแต่งยอดฮิตแต่งรอบคัน sporty ลูกค้าท่านใดสนใจโปรพิเศษกับบิวอีซูออโต้เซ็นเตอร์ โปร 49,000 กับ 4 ประตู cab 4 เกรด L แต่งแบบนี้เลยครับ กับ sporty รอบคัน